ภาคภูมิใจมากนะฮะที่มีโอกาสได้เข้ามาสนับสนุนการศึกษา วิชา AI นะครับในการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ เรารู้ว่าเราขาดแรงงานทางด้าน AI เยอะมาก แต่พอกวาดตาไปดูอุดมศึกษาเนี่ย ถ้าเราไม่เริ่มที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน เราจะไม่มี input ให้กับอุดมศึกษาเลย ก็เลยมาเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะฮะ ท่าน รับทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี แล้วก็ตอบรับในเรื่องนี้นะครับ เครื่องมือที่เอามาช่วย ผมว่าจุดสำคัญเนี่ยต้องดูที่หลักสูตรของสสวทที่เขาทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ผมต้องเรียนว่าก่อนที่ Nectec จะเข้ามาคุยด้วยนะสสวทได้ทำเตรียมทำหลักสูตรไว้แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่พัฒนาตามมาก็คือ ทำให้เป็นโมดูล ให้มันถอดออกถอดเข้าได้ เพราะฉะนั้น อย่างกรณีที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอาชีวศึกษาเนี่ย บางโมดูลอาจจะไม่จำเป็น กับอาชีวศึกษาก็ได้ นะครับ บางโมดูลต้องเติมเข้ามาสำหรับอาชีวศึกษา อันนี้เราทำให้มัน ยืดหยุ่นแบบนั้นนะครับ เมื่อมีหลักสูตรการที่เอา เครื่องมือเอาหลักสูตรมาประกอบลงในเครื่องมือแพลตฟอร์มเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับ Nectec ในการดำเนินการครับ เราก็เลยทำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า LEAD นะฮะ Learning Analytics for Adaptive Education ตั้งชื่อขึ้นมา ข้างในมีเครื่องมือที่จะช่วยครูในเรื่องของการ ให้การเรียนการสอนทางด้านวิชา AI อยู่ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าถ้าเอา AI มาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 เรื่อง ครับเรื่องที่ 1 ก็คือ ใช้ในเรื่องของ Interactive ทุกวันนี้เราเข้า ChatGPT หรือเราเข้า Gemini เข้า Copilot นั่นก็คือแบบเดียวกัน เข้าไปสามารถที่จะคุยและขอ สืบค้นข้อมูลหาความรู้นะครับถามตอบได้ สองก็คือเรื่องของ learning analytics ก็คือเรียนไปแล้วนะฮะ พัฒนาการเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือทำเป็นแดชบอร์ดให้กับครูดูนะครับ สามก็คือ adaptive quiz นะฮะ อันนี้ใช้เยอะที่สุดละก็คือผู้ปกครองอยากจะทบทวนบทเรียนให้กับเด็ก ครูอยากจะทบทวนบทเรียนให้กับเด็ก มีโจทย์ข้อสอบอยู่เท่านี้นะฮะไม่พอทำยังไงเอา AI generate แบบฝึกหัดนะฮะแล้วสามารถ generate ได้ตามความสามารถหรือความรู้ของเด็กในระดับนั้นเรียบร้อยแล้ว เขารู้ข้อนี้แล้วเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องออกข้อสอบแบบนี้ เราก็ออกแบบฝึกหัดที่มันยากขึ้นยากขึ้นตามลำดับ นะครับ อันนี้ก็คือ 3-4 อย่างที่ AI เข้ามาช่วยได้ ข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ แพลตฟอร์มนี้มันทำให้ครูมีความยากลำบากไหม ผมอาจจะต้องถามกลับไปว่าการใช้ ChatGPT ทุกวันนี้ลำบากไหมครับ เดี๋ยวนี้ AI เป็นแบบนั้นนะแพลตฟอร์มไม่ใช่ว่ายากเย็นสำหรับ ครูหรือนักเรียนอีกต่อไปนะครับ แต่ AI ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาทำงานซับซ้อน ข้างหน้ามันจะเป็นความง่ายดายมากๆ นี่คือสิ่งที่ Nectec ตระหนักและพยายามสนับสนุนเครื่องมือเหล่านี้เข้ามาครับ นอกจากนี้ยังมีบางโมดูลที่อาจจะต้องเสริมเรื่องของการใช้อุปกรณ์ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับครูครับว่าครูเห็น มีศักยภาพเพียงพอที่จะมีความพร้อมที่จะใช้อุปกรณ์หรือไม่คือถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็สามารถใช้ ระบบที่เป็น simulator ได้เช่นเดียวกันก็คือทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตได้แต่ถ้ามีความพร้อมเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยเราก็เตรียมที่จะให้พวกเราผู้ประกอบการเนี่ยมาให้การสนับสนุนการพัฒนาเครื่องมือที่เป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ช่วยในการเรียนการสอนทางด้าน AI ได้เช่นเดียวกันครับนี่ผมอาจจะขออนุญาตให้ท่านธีรเดช ได้ช่วย ผมคิดว่าในส่วนตรงนี้คือวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนที่ออกแบบหลักสูตรแล้วครับ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วคือการดำเนินงานนะครับเราทำเป็นระบบอยู่แล้วครับเพราะว่าจากการอบรมวันนี้นะครับคุณครูก็จะได้ไปเตรียมว่าถ้าจะไปใช้สอนในเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับก็จะมีการนำ กิจกรรมต่างๆลงในแผนการสอนนะครับแล้วคุณครูก็จะไปใช้นะครับในเดือนพฤษภาคมปีนี้ภายในเทอมนี้เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีทีมวิจัยครับจากสสวทเองแล้วก็สวทชนะครับลงไปติดตามนะครับสังเกตการรวมทั้งให้คำแนะนำรวมทั้งเก็บข้อมูลนะครับจากคุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับ feedback ต่างๆมาดูว่าโมดูลแต่ละโมดูลที่ลงไปสอนแล้วเนี่ยได้ feedback เป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็จะได้มาปรับปรุงเพื่อขยายผลต่อไป
มันจะวัดผลจากการสอนของคุณครูข้อมูลจากคุณครูที่เป็นผู้สอนหรือว่าวัดผลสำเร็จจากการ
ทั้ง
ทดสอบของนักเรียนนะ
ถูกครับทั้งสองฝ่ายเลยครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือจากคุณครูที่สอนแล้วมีความมั่นใจหรือมีประเด็นตรงไหนที่ครูรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะต้องปรับปรุงหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนของนักเรียนด้วยว่าหลังจากที่เขาเรียนไปแล้วเนี่ยเขาสามารถพัฒนาต่อยอดอะไรได้บ้างแล้วเขามีตรงไหนที่เขารู้สึกว่าเป็นประโยชน์หรือตรงไหนที่เขาอยากรู้เพิ่มเติมตรงนี้ครับก็จะ feedback กลับมา ต้องเรียนแบบนี้ครับจริงๆกระบวนการในการทำหลักสูตรนะครับเราไม่ได้ดูเฉพาะในของประเทศเรานะครับเราดูจากหลายๆประเทศที่เขามีหลักสูตรที่เกี่ยวกับ AI นะครับแล้ว AI ที่เราเริ่มต้นจากระดับมัธยมศึกษาเนี่ยต้องเป็นในวัยที่พร้อมนะครับแล้วเราเชื่อว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงไปดูหลักสูตรจากหลายๆที่แล้วก็มาทำให้เป็นโมดูลเพื่อให้สั้นและง่ายนะครับในการที่เขาจะเรียนรู้นะครับแล้วเขาก็สามารถต่อยอดพัฒนาต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราดูจากหลายๆที่แล้วเราก็แบ่งเป็นโมดูลที่มีความเหมาะสม ที่จำเป็นนะครับตั้งแต่ความรู้พื้นฐานเลยนะครับ Machine Learning รวมถึงเรื่องของจริยธรรมอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ได้เอ่ยถึงนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่เราไม่ให้เขาได้แค่เรียนรู้ว่าใช้งานอย่างไรเขาต้องมีจริยธรรมตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องรู้ว่าอะไรที่เขาทำเองได้อะไรที่เกิดจาก AI นะครับตรงนี้ถ้าเขาไปใช้แล้วเนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนั้นด้วยเพราะนั้นมีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นกระบวนการที่รัดกุมนะครับต้องบอกว่าเราเรียนรู้จากหลายๆที่ที่มีหลักสูตรแบบนี้แล้วมาพัฒนาต่อยอดแล้วให้ปรับให้เหมาะกับบริบทของสังคมไทยเราด้วยครับ
เอาไม่ครับไม่ผมเชื่อว่าไม่เลยเพราะว่า เท่าที่ผมทราบเนี่ย ในประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมีเพียงไม่กี่ประเทศนะครับที่เริ่มบรรจุ AI ลงต้องบอกว่าในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพราะอุดมศึกษาเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะอยู่แล้วครับแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยการจะริเริ่มหลักสูตร AI นี้ต้องทำอย่างเป็นระบบนะแล้วก็จะต้องมีการวิจัยนะครับซึ่ง เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นครับที่สสวทเตรียมหลักสูตรนี้ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะแล้วก็การที่เอาเครื่องมือเข้ามาใช้เนี่ย Nectec ก็เข้ามาช่วยสนับสนุนภายในไม่เกิน1ปีเนี่ยก็สามารถที่จะจัดอบรมแล้วก็ถ่ายทอดให้เกิดการใช้งานได้แล้วผมถือว่าเร็วครับ
ไม่นำร่องแล้วครับจัดการเลยครับเพราะว่าแล้วก็ไม่ช้าด้วยเพราะว่าจีนเพิ่งประกาศเมื่อวันก่อนนี่เองใช่ไหมครับอย่างตัวอย่างอย่างจีนประเทศมหาอำนาจอย่างจีนเขาเพิ่งบรรจุลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับของเราบรรจุสัปดาห์นี้แล้วจริงๆในเรื่องของจริยธรรม AI เนี่ยเราเอามาใช้ตั้งแต่วันเด็กแล้วนะครับเราก็ประกาศใช้ตั้งแต่วันเด็กซึ่งถือว่าเราเป็นหนึ่งใน20ประเทศแรกของโลกเลยด้วยซ้ำที่เรามีความตื่นตัวเรื่องนี้นะครับแล้วเรื่องของการอย่างที่มีข้อกังวลว่าเอ๊ะความรู้เนี่ยเด็กจะอยากได้หรือไม่อยากได้การไปดูพฤติกรรมการอ่านของเด็กเนี่ยมันจะเหมาะสมหรือไม่ก็ต้องเรียนว่าการนำความรู้มาให้เนี่ยนะครับสำหรับโรงเรียนเนี่ยเรามีหน้าที่นำความรู้พื้นฐาน แต่เนื่องจากว่าพอเราจัดเป็นโมดูลเด็กสามารถที่จะเลือกเรียนได้ว่าโมดูลไหนเขาสนใจส่วนเรื่องของการอ่านการจับพฤติกรรมในการศึกษาของเด็กเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อการใช้ในการพัฒนาผู้เรียนครับคือเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า assignment ที่เราให้เด็กไปเด็กเขาได้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วเอามาวิเคราะห์ได้หรือไม่เป็นแล้วแต่ความพร้อมแล้วแต่ความพร้อมในเฟสแรกเนี่ยยังเป็นความพร้อมไม่มีนำร่องใครพร้อมใครอยากทำเรา provide ให้ ครับ